วันนี้นะคะมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนร่วมกับบริษัท SCJohnson Johnson นะคะและก็โรงเรียนในพื้นที่อีกจำนวน 11 โรงเรียนนะคะจัดกิจกรรมตลาดนัดยุงลายนะคะโดยเราคาดหวังว่าเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะจะมีความรู้และก็สามารถที่จะไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนของตนเองได้ แล้วก็นำความรู้กลับไปใช้ที่บ้านได้ เพื่อให้ปลอดโรคปลอดยุงค่ะ และก็ปลอดไข้เลือดออกค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราโครงงาน Aroma Herb Stop Am นะคะ ใช้เพื่อเป็นป้องกันยุงค่ะ ทำจากสมุนไพรที่หาได้ง่ายค่ะ มีตะไคร้หอม มะนาว มะกรูด แล้วก็ยูคาลิปตัสค่ะ ใช้แบบ พอดีค่ะ ใช้ในการป้องกันยุง เป็นสมุนไพรที่แถวบ้านเราหาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ฐานนี้นะคะก็เป็นฐานจากโรงเรียนเบตตี้ดูเมน2ช่องเม็กนะคะ เป็นฐานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยากันยุงจากพืชศึกษางานสวนพฤกษศาสตร์ก็คือข่าค่ะ เราจะนำข่ามาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำยากันยุง ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะทำยากันยุงเป็น2รูปแบบค่ะ ก็คือในรูปแบบขดและรูปแบบทูบค่ะ
ค่ะฐานเราจะเป็นฐานลูกบอลสมุนไพรกำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะ จะช่วยในการกำจัดลูกน้ำยุงลายโดยเฉพาะค่ะ จะมีส่วนผสมเป็น ปูนแดงค่ะ แล้วก็ขิงค่ะ มะกรูดปั่นละเอียดค่ะ แล้วก็จะมีตะไคร้หอมค่ะ
เราคือฐานเกี่ยวสเปรย์ไล่ยุงครับ มีส่วนผสมใบมะกรูด ใบสะระแหน่ ใบกะเพราแดง เพื่อจะทำน้ำหมักของ สเปรย์ไล่ยุงครับ
ค่ะ โครงการสบู่หอมไล่ยุงอาบสะอาดปราศจากยุงค่ะ ขั้นตอนแรกเอากลีเซอรีนไปต้มค่ะ ต้มให้เป็นน้ำ สามารถแต่งกลิ่นได้ ใส่สีได้ค่ะ แล้วนำมาใส่พิมพ์ค่ะ ทำเพื่อไล่ยุงค่ะ ไม่ให้ยุงมากัดเราค่ะ
อันไหนคือตัวอย่าง หยิบให้ดูสิ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ สบู่ของพวกเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็พามาเล่นเกมเป่าใบยุงไม่กัดกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ พี่ก็ได้น้องศึกษาใบความรู้ก่อนเป็นเวลา1 นาที โอเคไหมอ่ะเชิญเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเราไปพี่จับเวลาก่อนนะ
อันนี้คือกำยานค่ะ เป็นรูปไล่ยุง
ทำยังไงคะ
อันนี้เราจะมา ผสมสมุนไพรนะคะ นี่คือสมุนไพรที่เราผสมก็จะมีขิงข่าไพลแล้วก็ผงบงแล้วก็ ขี้เลื่อยนะคะ แล้วก็จะใส่สารตึงกลิ่นด้วยให้กลิ่นมันคงอยู่ แล้วเราก็จะมาปั้นแบบนี้ นะคะ เป็นฐานสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเราก็เอาไปตากแดด พอมันแห้งแล้วก็สามารถใช้ได้เลย
ใช่ไงคะ
เราก็จะจุดตรงหัวมันเลย
อ๋อจุดใช่ไหมคะโอเคเป็นยากันยุงใช่ไหมคะอ่า
ใช่ ใช่
แล้วจะเป็นของแม่ ไข่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ลูกน้ำถูกต้อง ตัวโม่งก็ถูกต้อง ยุงลายก็ถูกต้อง เก่งมากตรงนี้เลย
โอเคค่ะสำหรับฐานนี้นะคะจะเป็นบอร์ดเกมเกี่ยวกับยุงลายนะคะที่เราจะมาให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของยุงลายเกมพิชิตยุงลายวิธีการป้องกันและการกำจัดยุงลายค่ะ โดยนี่จะเป็นบอร์ดเกม ภารกิจพิชิตยุงนะคะให้น้องๆเลือกวิธีการภารกิจพิชิตยุงลายค่ะโดยการป้องกันแล้วก็ปกป้องยุงลายก่อนที่จะเข้ามาลุกล้ำภายในพื้นที่ส่วนบุคคลของเราค่ะเช่นบ้านเรือนหรือว่าอาคารเรือนค่ะ
ครับต้องยอมรับนะครับว่าไข้เลือดออกนี่เป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาสำคัญของด้านสาธารณสุขนะครับ ตั้งแต่ระดับประเทศนะครับระดับจังหวัดนะครับในส่วนของอำเภอพิบูลมังสาหาร ก็มีสถานการณ์การระบาดอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับในปีนี้ก็ มีผู้ป่วยไปแล้วจำนวน 85 รายนะครับคิดเป็น 65 ต่อแสนประชากรนะครับซึ่ง ในเรื่องของ ปัญหาเหล่านี้นะครับมันจะกระทบทั้งในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขนะครับที่จะต้องดูแลผู้ป่วยแต่ละเคสนะครับในการที่จะทำให้ ช่วยในการรักษานะครับทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจความเป็นอยู่นะครับญาติพี่น้องที่ต้องมาเฝ้านะครับแล้วก็เวลาที่จะทำมาหากินก็จะโดนกระทบไปนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ ดีหน่อยนะครับในส่วนของอำเภอพิบูลยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกนะครับซึ่งเราก็ได้มีมาตรการในการ ป้องกันนะครับรักษาและก็ควบคุมโรคนะครับ ต้องขอขอบคุณในส่วนของมูลนิธินะครับ CCF นะครับและก็ทาง SCJohnson นะครับที่สนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากที่เยาวชนจะมารู้ถึงมหันตภัยที่เกิดจาก มียุงลายเป็นพาหะนะครับซึ่งก็จะมีหลายโรคที่ ยุงลายเป็นพาหะแล้วก็ กิจกรรมเหล่านี้ ได้นำนวัตกรรมต่างๆนะครับในเรื่องของการป้องกันการเกิดลูกน้ำในเรื่องของการกำจัดของยุงลายนะครับที่จะเป็นตัวพาหะในการที่จะทำให้เกิดโรคครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับในตรงนี้แล้วก็เด็กๆเด็กๆเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ต้องยอมรับว่าในส่วนของผู้ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยเรียนนะครับถ้าเด็กวัยเรียนตระหนักถึงมหันตภัยเหล่านี้แล้วก็ช่วยกันป้องกันนะครับเขาจะเป็นหลักนะครับที่จะ รับองค์ความรู้ตรงนี้แล้วไปปฏิบัติต่อที่บ้านนะครับแล้วช่วยไปเผยแพร่ให้กับทาง พ่อแม่พี่น้องหรือญาติเขาที่อยู่ในหมู่บ้านได้ช่วยกันนะครับเพราะเหล่านี้ มันทำคนเดียวคนหนึ่งคนเดียวไม่ได้นะครับมันต้องช่วยกันทั้งชุมชนนะครับตั้งแต่การป้องกันการควบคุมการรักษานะครับมันต้องช่วยกันในภาพรวมของทุกองค์กรครับ